The next station is Kamakura.
Vlog โตเกียว EP สุดท้าย EP นี้จะพาทุกคนไปเมือง Kamakura แล้วก็จะไปเกาะแห่งหนึ่งมันจะมีมุมหนึ่งมุมลับๆ ที่คนไม่ค่อยไป แต่มุมถ่ายรูปปังมากที่สำคัญเป็นมุมที่เห็นฟูจิชัดที่สุด เราเดินทางจากโตเกียวด้วยรถไฟไปด้วยตัวเองนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูเลย
การเดินทางวันนี้เราจะเริ่มจากโตเกียวนะคะ อันดับแรกเราต้องไปที่สถานีชินจูกุก่อน แนะนำเป็นเส้นทางนั้นจะถูกกว่า เพราะว่ามันเป็นตั๋วแบบเหมาประมาณ 400 กว่าเยนซึ่งมันถูกมาก อยู่สถานีชินจูกุแล้วนะคะ เรากำลังจะไปซื้อตั๋วที่ไป Kamakura รถไฟสาย HO สีฟ้านะคะ ขึ้นจากสถานีชินจูกุมานะคะ ก็ไปตามป้าย B15 นี่ไง B15 แล้วก็ขึ้นไปเลย สำหรับทุกคนแบบที่งงป้ายนะคะ ญี่ปุ่นเขาก็จะมีลูกศรเห็นปะลูกศรสีฟ้า อันนี้คือสายที่เราไปอ่ะมันจะเป็นสีนี้เลย ก็เดินตามลูกศรไปได้เลยนะคะ เรากลัวกดผิดนะคะ ก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาทำให้ดู
Kamakura, Kamakura. Okay. So please take it. Okay. Line train 小田急 line between Fujisawa and Kata Station and Enoden train.
โอเค
あ
Five.
Five,
Five.
three plus two.
โอเค
Three เอา ไป
Thank you. เอาสองคนก่อนก็ได้
อืมสองคนเลย
ได้ตั๋วมาแล้วก็เข้าสถานีเลยนะคะทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมเก็บตั๋วเด็ดขาด คือตั๋วใบเนี้ยเป็นตั๋ว one day pass นะคะ สามารถแบบรูดได้ทุกที่เลย ไปได้ทุกที่เลยภายใน 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคือสำคัญมากเก็บไว้อย่าทำหาย เราก็นั่งรถไฟกันไปยาวๆเลยนะคะ จนถึง Kamakura เลย แล้วเรื่องพีคๆก็เกิดขึ้น
ทุกคนมีเปลี่ยนสายด้วยนะ เราต้องมาเปลี่ยนที่ Enoshima Line อันนี้ นี่นะคะ เปลี่ยนมาขึ้นคันนี้ฟูจิซาวะเอาเป็นภาษาญี่ปุ่น นั่นแหละ เราต้องมาจากฝั่งนู้น เราต้องข้ามมาฝั่งนี้ มาขึ้นขบวนนี้นะคะ
เวลาเดินทางแนะนำให้ดู Google ตลอดนะทุกคนจริงๆ คือเราเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยนคันแต่เราแบบ เอ๊ะทำไมทุกคนเขาบอกว่านั่งยาวเลย นั่งยาวถึง Kamakura เลย เราก็เลยเออไม่เปลี่ยนนั่งยาว สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันแปลกๆนะ ก็เลยแบบผิดแน่เลย ก็เลยกลับไปแล้วก็เปลี่ยนคันนะคะ
ออกจากรถไฟก็จะมาเจอเลยแล้วเขาก็เขียนทางไว้นี้ เราต้องไปเอนโดไลน์นะคะทุกคน อันนี้เป็นสถานีฟูจิซาวะนะคะ จะเป็นสถานีสุดท้าย แล้วพอเราลงจากรถไฟปุ๊บอะเราจะเจอป้ายสีเขียวตรงนี้ เห็นปะมันจะเขียนว่าเอนโดไลน์เพราะว่าเราต้องนั่งเอนโดไลน์ไป ทุกคนถ้าเราจะเดินออกจากสถานีตรงนู้นมาเราก็จะเจอสะพานเห็นไหมเอนโดไลน์ก็ขึ้นสะพานไปได้เลย ตอนนี้มาอยู่สถานีฟูจิซาวะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อเอนโดไลน์เพื่อไป Kamakura นะคะ ซึ่งเราหลงไปด้วยหนึ่งแมตช์คือเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นต่อ แต่ว่าใน Google คือยาว สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีนั่งจากโตเกียวมา แล้วมันก็จะมีให้ต่อไปขบวนฟูจิซาวะเสร็จแล้วก็นั่งฟูจิซาวะยาวลงมาจนสุดสถานีก็จะมาถึงตรงนี้ พอเราเดินตามป้ายมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นทางเข้าสถานี อันนี้ ก็ใช้บัตรที่ซื้อมาเข้าไปได้เลยนะคะ นี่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 รถไฟน่ารักมาก เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ตอนนี้เราลงมาที่สถานี ENOSHIMA นะคะ เราจะไปเกาะแมวกันก่อน คือตอนนี้แสงดีมาก เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะได้เห็นฟูจินะคะ ก็เลยเลือกไปเกาะแมวก่อนเลย ร้านน่ารักจัง รีวิวลมค่ะ แล้วก็หาไมค์ไม่เจอเสียงอาจจะแย่นิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเค ทางเดินก็คือเดินลอดใต้นี้นะคะ มันจะมีทาง เห็นไหม มันจะมีป้ายอยู่ เดินไปเลย อากาศดีมาก เป็นทะเลที่อากาศดีที่สุดในชีวิตเรา แบบลมเย็นทะเลสวย ถึงแล้วนะคะ นี่คือเกาะ ENOSHIMA นะคะ เป็นเกาะแมว ซึ่งไม่รู้มีแมวเปล่ายังมองไม่เห็น ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ค่อยเห็นคนไทยมาเลยอ่ะ มันเป็นสถานีสุดท้ายนะคะ แต่ถ้าใครมาจากชินจูกุอันนี้จะเป็นสถานีแรก อยากให้มามากเพราะว่ามันเป็นแบบเกาะที่น่ารักมาก ทุกคนฟูจิ เห็นนั่นไหม ฟูจิ ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีอายุที่จะมานะคะทุกคน คือต้องเดินขึ้นเขานิดนึง แต่ว่ามันสวยมากเลยเมื่อกี้เจอฟูจิด้วยแบบก่อนที่เมฆจะบัง อันนี้ร้านของฝากนะคะ นี่นะคะแลนด์มาร์คที่เราจะมาจะเป็นทางลงวิวสวยๆ และนี่ก็คือร้านค้าวิวฟูจินะคะ อันนี้จะเป็นเมนูของร้านนะคะทุกคนประมาณนี้เลย ซึ่งราคาก็ไม่แพง
จริงๆ เราตามร้านนี้มาจากพี่สาวจีนนะคะ ในรูปนี้คือสวยมากเห็นแล้วแบบอยากมาเลย แต่ว่าเขาไม่ให้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยอด
ไม่เป็นไรถ่ายรูปข้างในก็สวยอยู่ แล้วเราก็ลงมาข้างล่างนะคะ ทุกคนคือตรงร้านอ่ะมันเดินลงมาข้างล่างได้ มันจะเป็นวิวทะเลแบบลงมาตรงทะเลได้เลย เราเดินลงมาอีกร้านหนึ่งจะเป็นน้ำแข็งใสข้างล่างนี่สภาพผมคือช่างมันแล้ว แต่ว่าเราเจอร้านที่นั่งข้างนอกได้แล้วทุกคน ก็คือเดินลงมาใช่ป่ะมันก็จะมีแบบเป็นร้านขายข้าวแล้วก็ขายขนมหวาน ก็จะมีวิวแบบนี้เลย นี่ทุกคนน่ารักปะแต่ว่าตอนนี้คือฟูจิโดนเมฆบังนี่เราว่าของหวานน่ากินมาก นี่ คือตอนนี้หมดสภาพมากเพราะว่าเป็นทะเลเนาะลมแรง แล้วทีเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยเดินลงมาอีกชั้นหนึ่งอะเจอร้านที่เขาให้นั่งแบบ outdoor ได้ร้านเนี้ยแนะนำมากกว่าเพราะว่าออกไปข้างนอกได้มีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งขนมนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปตรงชายหาดกัน สวยมาก จริง ร้านนี้ก็น่ากินเอาดีๆมีน่ากินหลายร้านมาก อุ้ยร้านนี้ก็มีน้ำแข็งใส ว้าว ทุกคนเรานั่งผิดร้านของจริง อันนี้ก็จะเป็นทางลงไปชายหาดได้เลย อุ้ย ลมแรงมาก เป็นไงสวยปะทุกคน ตรงนี้จะเป็นมุมที่เห็นฟูจิชัดที่สุดที่ใกล้โตเกียวที่สุดแล้ว น้องอยู่ตรงนู้น คือเราดวงดีมากเลยอะที่มาแล้วก็ได้เห็นฟูจิแล้วก็แบบอากาศดี จากที่เมื่อวานนี้คือแบบฝนตกหนักมาก กลับลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินปลาหมึกกัน ของฝากจากบนเกาะนี้เหรอ
ซื้อไปฝากอีชิปล่ะชิมได้ไหม
เราชิม
อยากลอง
อันนี้
นี่เหรอ ฮะ นี่กับตอบคนละห่อนะ
อร่อยมาก
กินไปเลย พี่ซื้อไอติมมันอยู่
อร่อยไหมสีมันเหมือนน้ำทะเลเลยอะ
ใช่
500
มันคือโซดากับบลูเบอรี่
จริงเหรอ
ใช่ อัน
กินอะไรจะกินอีกเหรอ
เออ
Hello this one please.
One, thank you. はい、デニム3歳で500円ですね。Thank you. ありがとうございます。
สดชื่นมากอะ สวยมาก ฮัลโหล ตอนนี้อยู่สถานีที่ 10 จะเป็นทะเลวิวฟูจินะคะ ตอนแรกอ่ะจะไปสถานี Kamakura เลย ตรงนั้นอาจจะมีตลาดมีแบบที่เดินเล่น แต่ว่าที่เราไปตรงนู้น ตรงที่เราไปเกาะแมวคือมันมีตลาดอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าจะไม่ไปแล้ว จะอยู่แค่ N10 แล้วก็ไป N9 นะคะ แล้วก็ N8 มั้งไม่แน่ใจ แล้วก็กลับโตเกียวเลย เพราะว่าอยากไปถ่ายแสงเย็นโตเกียวด้วย เดี๋ยวเดินถ่ายรูปตรงทะเลตรงรถไฟเสร็จแล้วก็จะกลับเข้าโตเกียวแล้วนะคะ เพราะว่า เรา อยากไปเที่ยวที่โตเกียวอีก เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมันเป็นฝนตกใช่ปะยังไม่ได้เที่ยวไม่ได้ถ่ายรูปเลย ก็เลยคิดว่ามาแค่นี้นะคะ เอาจริงๆแค่นี้ก็คุ้มแล้วไปเกาะแมวก็คุ้มแล้ว ตอนนี้เดินมาคาเฟ่อันนี้นะคะ แต่ว่ารถบังอ่ะ คือมันจะเป็น feel แบบแนวอเมริกาอเมริกามากเลย ซึ่งมันสวยมากแต่ว่า ต้องรอรถไป ตอนนี้เรามาอยู่มุมยอดฮิตที่เขาชอบถ่ายกันนะคะ ตรงนี้เลย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีสุดท้ายนะคะ ก็คือ N9 เป็น ยอดฮิตที่เขาแบบชอบมาถ่ายกัน ก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็กลับแล้วนะคะ ทริปนี้ก็คือสมบุกสมบันมาก แนะนำนะคะ ถ้าใครจะมาเราแนะนำให้มาแบบเช้าๆเลยแบบตี 4ตี 5อย่างเงี้ยเพราะว่าแสงตอนเช้าสวยกว่า แล้วก็มีโอกาสเห็นฟูจิมากกว่านะคะ เป็นทริปที่แบบสนุกมากแล้วก็เหนื่อยมาก ถ้าใครแบบอยากมานะคะต้องมีเวลาให้1วันเต็มๆเลยสำหรับเรานะ คือถ้าอยู่แสงเย็นก็สวยแต่ว่าเราอยากไปเดินในโตเกียวอีกก็เลยรีบกลับนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
แบบพวงกุญแจน่ารัก
ฝากถือหน่อยฝากถือหน่อย
เนี่ยพวงกุญแจรถไฟ พวงกุญแจรถไฟนั่นแหละเป็น
ไอ้ พวงกุญแจกับขนมอันนี้ขนม